สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่ที่หมอชิตสอง น้องคอย เมื่อนี้ไปเดินประตูน้ำแพลตินัมมาแล้วก็ได้สูทมาฝากเหลิมด้วยหนึ่งตัว ไม่รู้จะใส่ได้ไหมแต่ต้องลอง
มันบ่ใหญ่ติ
ต้องลอง
เก็บเงินปลายทางเหรอ
อัน ใช่
ไม่เป็นไรฉันซื้ออันนี้ให้เธอแล้วแลกกัน
โอ้ยมันคนละราคาเด้อลืม เจ้าของร้านบอกว่า หุ่นเล่ากับสีซ้ำๆเธอนี่ล่ะอายแล้วนะ
เออ
เราใส่อันเบอร์ L แล้วมันแน่นแบบเป็นแหนมเลยเพราะมันเป็นสูททรงสลิม
เอานี่ไงมีถุงใส่ด้วย
เออ ก็เลย แล้วมันพับเครื่องเดี๋ยวพร้อมเพิ่นก็เลยแนะนำให้เอาเป็นไซส์ XL ปกติเริ่มจะใส่เป็นไซส์ L เออเป็นได้ล่ะปาดใส่เบิ่งดู
เหลี่ยมยาบยาบ
ไปขึ้นไปดู โอ้ เป็นไดเป๊ะ
ก็จะ
สูตรใหม่ สีจังสียังบ่เคยเห็นไว้ใส่เด้ล่ะเป็นไดชอบบ่
ต้องให้ให้แอลเขาอยู่หน่อย
ปาดแสดงว่าใส่ L ได้
ใส่เอวพอดีเลย
มันบ่ได้ไปนำเนาะ
เธอประเมินฉันสูงเกินไป
คันใส่ L นะเธอคันใส่ L นะเอาตัวที่เขาเลือกตัวแรกน่ะงาม แล้วก็สิได้พร้อม จักแล้วเนาะประหยัดมันอันนั้นหลวมดีกว่าครับ คือหลวมเรายังเย็บเขาได้ แต่ถ้ามันครับคือมันขยายไม่ได้
ถ้าใส่สูทหลวมมันจะดูไม่มั่นใจมันจะเป็นคนแก่
เออ
ถ้าใส่สูท
โอ้ยแน่นมันก็สิแน่นโพด
เอาคำว่าเนี่ยหลาไงมันรันรูปเนี่ย
บอไซส์ L น่ะมันแน่นมาก ไอวี่บ่ได้จอย
เนี่ย
มันมีแต่ตัวใหญ่
ว่า
เออ
เข้า
เอาไม่ขอบคุณฉันสักหน่อยเหรอ
ทีนี้
นิสัยไม่ดีเลยแม่
ขอบคุณอย่างเนาะ
เอาเงินมาด้วย เธอรู้ไหมว่าราคาเท่าไหร่
เท่าไหร่
ดูป้ายสิ
ก็แค่ห้าร้อย
ป๊าด
ฉันซื้ออันนี้หกร้อยแพงกว่าอีก
หาร้อยบาทบ่
สามพันหาราคาตามป้ายสิ
สัวครับ สัวครับ
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณเมียสุดที่รักนะครับ
นั่งพร้อมกับที่เราคิด
นะ
เป็นยังอันเด็กหน่อยอันวาดแอลให้เจ้าขึ้นได้สามสิบห้า
อุ้ยนักมาต่อกินเขาวอิ่มไหมเนาะ
<laughs> อ้าวอันนี้ก็เพื่อกินเขาวอิ่มมันเด้
ไม่ มันหลวมไม่หลวมอยู่ดี
โอ้มาหลวมมาเหลิมหยัง
วัดเอวยังวินวัดอยู่ผีไหมก็ไม่ได้วัดมันไม่ใช่วัดเอวคอดไหม
เอวพุงเนาะ เอวพุง ให้นางใส่ขึ้นมันเงินมันค่ำมือแรง
แต่งหน้าดีกว่าจะได้
มันแล้วก็เอามาคืนฉันด้วย
แต่งหน้าขึ้นก่อนเพื่อนดีกว่า
นั่งเหลิมนั่งผอมลงแล้ว สูตรที่คิดว่าน่าจะใส่แล้วครับ นางกับใส่หลวม
แน่นอน
<laughs>